วัดนายโรงยังคงจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่ โดยมีพระเทพกิติเวทีเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีจัดขึ้นที่ลานพิธีวัดนายโรงแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร พระครูรัตนโสพลเจ้าวาดวัดนายโรงในนามคณะสงฆ์แขวงวัดอรุณอมรินทร์ได้ร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนในพื้นที่และสถานศึกษาต่างๆจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยมีพระเทพกิติเวทีรักษาการเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเอกสมชายเพ็งกรูดผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกันนี้พระปริยัติธรรมธาดาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระครูรัตนโสพลเจ้าวาดวัดนายโรงคณะสงฆ์ผู้อำนวยการผู้บริหารสถานศึกษานักเรียนจากโรงเรียนวัดนายโรงวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมกรุงเทพวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีและวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะประสบกนิกรของพระองค์ด้วยการร่วมเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาอย่างพร้อมเพรียง การนี้พระเทพกิติเวทีเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้ร่วมพิธีความสำคัญว่าประสบกนิกรประชาชนที่ยอมรับนับถือพุทธศาสนาให้มุ่งมั่นละเว้นความชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้สะอาดผ่องใสนี่คือการดำรงชีวิตของชาวพุทธจากนั้นให้วางพื้นฐานด้วยศีลห้าอันเป็นหลักประจำใจให้เว้นในสิ่งทั้งห้าพึงกระทำ หนึ่ง ไม่เบียดเบียนกันมีใจเมตตาต่อกัน สอง ไม่ล่วงสิทธิ์ของคนอื่นถือเอาของเขามาเป็นของเรา สาม มีความสำรวมในเรื่องกามอย่าให้เป็นรักที่เห็นแก่ตัว สี่ ใช้วาจาคำพูดให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่มีจิตที่แฝงด้วยกิเลสและห้า ไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขสารเสพติดทุกอย่างเมื่ออยู่ร่วมกันในสังคมแล้วต้องมีความอบอ้อมอารีต่อกัน
พระพุทธศาสนานั้น ได้สอนได้แนะนำให้แก่ พระสงฆ์นิกรประชาชนทั่วไป ที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ให้มุ่งมั่น ละเว้นความชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ สะอาดผ่องใส
ถวายของกรวดน้ำรับพรเสร็จแล้วก็เลย
นี่คือหลักการแนวคิด
แล้วก็หน้าต้นชัย
ในการ
แล้วก็ไปกราบลาประชาชน
ดำรงชีวิต
ตามสนุกได้เนี่ยนะ
ของชาวพุทธ แบบ
ถวายของ
ที่นึก
กรวดน้ำรับ
ขึ้นได้เป็นประจำวัน
พรจบ
จากนั้นก็ยังได้วางหลักฐานในเรื่อง ศีลห้า ซึ่งก็เป็นหลักประจำใจแก่ชาวพุทธทั้งหลาย คือการให้อภัย
พุทธศาสนิกชนท่านใดสนใจร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดนายโรง
ในระหว่างบุคคล การในภายหลัง ที่เจริญเติบโต
เพื่อร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในห้วงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สามารถร่วมงานได้ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ไปจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม รวม สิบสี่ ครั้ง มีกำหนดจัดขึ้นในครั้งต่อไปคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง